ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะในหมวดชีวิตประจำวัน วันนี้อาจารย์สุภาจะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งมาให้เด็กๆดูนะคะกิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่ทำไมคะเหลือใช้ของเรานะคะเราใช้ทิชชู่แล้วตรงกลางมันจะมีแกนกระดาษทิชชู่อยู่เราอย่าทิ้งนะคะเราเอามาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ วันนี้มาดูสิคะว่าเราใช้แกนกระดาษทิชชู่ทำประโยชน์ได้อะไรได้บ้างนะคะ มาดูกันเลย ค่ะเด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ แกนกระดาษทิชชู่ที่เราใช้แล้วเราเหลือนะคะ วันนี้อาจารย์สุภาจะมีแกนกระดาษทิชชู่ตั้งหลายอันเนี่ยค่ะ เพื่อที่เราจะทำไมคะ เราจะเก็บอุปกรณ์ต่างๆของเราเห็นไหมคะ สายชาร์จเห็นไหมคะ หูฟัง กรรไกร ปากกาเมจิกนะคะ ดินสอ แล้วก็พู่กัน เราจะเก็บยังไงเรามาดูกันนะคะ ขั้นแรกเลยเราจะเอากระดาษทิชชู่เนี่ยใส่ไว้ในวัตถุอย่างหนึ่งแล้วก็ เราอัดแน่นบ้างไม่ให้มันขยับได้นะคะ ถ้ามันขยับได้มันอาจจะล้มได้นะคะ เราก็เอาแกนทิชชู่ของเราเนี่ยเราอาจจะใส่อะไรคะ มีสายชาร์จเห็นไหมคะ เราก็ เก็บสายชาร์จของเราพันให้เรียบร้อยนะคะ สายชาร์จแล้วเราก็ทำไมคะ ใส่เข้าไปในกล่อง ในแกนของทิชชู่อันนี้ เห็นไหมคะ เราใส่เข้าไปละ เสร็จแล้วเราก็อาจจะเขียนนะคะ อันนี้มันจะใหญ่ไปนิดนึง เราก็สามารถ ใส่เข้าไปได้เลยชึบ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเขียนเอาไว้ใน กล่องนี้ว่าสายชาร์จ สอายอสาย ชอ อารอกรันดอชาร์จเห็นไหมคะ เราก็เขียนไว้เราจะได้ทำไมคะ ไม่ลืมเรารู้ว่าอ๋ออันนี้นะคะเป็นสายชาร์จเราก็เสียบเอาไว้ พออันที่สองค่ะ หูฟังของเราเห็นไหมคะ เราก็ใส่หูฟังไว้ในเกาะช่องของแกนกระดาษนี้ เราก็เขียนเอาไว้ว่า หูฟังค่ะ หอ อูหู ก็ไม่หันอากาศงอฟัง เวลาหยิบเราก็จะหยิบได้ รวดเร็วเราไม่ต้องไปค้นหามากนะคะ เราก็เสียบเข้าไปในกล่องนี้ พอเสร็จแล้วกล่องนี้มีตั้งหลายกล่อง เราเอาปากกาเลยค่ะปากกาเมจิกใส่ในช่องนี้ ช่องนี้เราใส่ปากกาเมจิกเอาไว้ ต่อไปมีอะไรคะมีกรรไกร เราก็เอากรรไกรใส่ช่องนี้ไว้ของเราไม่หายแน่นอนเลย เรามีดินสอสีค่ะ เราก็เอาดินสอสีใส่ช่องนี้ เห็นไหมคะเราสามารถเก็บอุปกรณ์ได้อย่างเรียบร้อย หมดหรือยัง เสร็จแล้วก็มีปากกาค่ะ ปากกาที่คุณแม่คุณพ่อเขียนนะคะ สีแดงสีน้ำเงิน อันนี้ก็อาจจะเป็นปากกาได้นะคะ แล้วเรามีพู่กันอีก เราก็เก็บพู่กันเอาไว้ ในช่องนี้ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว เราเหลืออีก2ช่อง เอา3ช่อง เราอาจจะไปดูซิอะไรเราจะเก็บได้ใน3ช่องนี้ เห็นไหมคะอาจารย์สุภาเก็บเสร็จแล้วค่ะ อุปกรณ์ใส่ไว้ในแกนกระดาษทิชชู่นะคะ เด็กๆลองไปดูซิว่าเด็กๆจะเก็บอะไรใส่ในแกนกระดาษทิชชู่ได้อีกนะคะ ค่ะ ลองไปหาดูเลยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กๆรู้จักนำสิ่งที่เหลือใช้มาทำประโยชน์ได้นะคะ และสามารถทำให้มันมีระเบียบวินัยนะคะ เป็นระเบียบขึ้นว่าเราจะทำยังไง เราจะเก็บสิ่งต่างๆได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ในการเก็บ เราก็อาจจะใช้แกนกระดาษ แกนกระดาษก็คือวัตถุที่ทำไมคะเหลือใช้แล้ว เราก็มาทำกันนะคะ ว่าเราจะเก็บอุปกรณ์ต่างๆของเราที่มีเนี้ยในกระดาษทิชชู่ได้อย่างไรบ้างนะคะ มาเก็บกันเลยค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย